คุณบลูเบอรี่อวยพรปีใหม่ ให้ FC ช่องผมหน่อย
Okay.
อวยพรปีใหม่ เดี๋ยวมันผ่านวันที่เท่าไหร่แล้ว
เอาหน้าเอาหน้า
ปีใหม่เหรอ
ผมยังไม่ได้ตัด
อวยพรยังไงดี
ผมยังไม่ได้ตัดเลยผมยังตัดไม่เสร็จตอนเนี้ย อวยพรปีใหม่ให้หน่อย
ปีใหม่นี้ อวยพรอะไรดีวะเนี่ย
อวยพร
222
อวยพรในสิ่งที่ตัวเองอยากได้อะก็อวยพรก็ให้ผู้ชมทางบ้านอะไรเงี้ย
Okay.
ขอให้ลุงตู่ออกไวๆนะครับ ทุกคนจะได้รวยเร็วๆ สาธุ
คุณ peppita คุณ peppita คุณ
สวัสดีค่ะ Happy New Year ล่วงหน้าค่ะ
คุณ peppita ค่ะวันนี้ผมมาอัดคลิป
ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนในรายชื่อเพื่อน ผมพาชาวแก๊งมาด้วย
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ไปขี้ครับล้อเล่นล้อเล่น
เออตะกี้เขาไปขี่เนี่ยตะกี้
โอเคไปฟัง
ก็สวัสดีปีใหม่ คนดูทางบ้านทุกท่านด้วยนะคะ
ผมเล่น VR
แค่นี้เหรอ อวยพรด้วยสิอวยพรด้วยอวยพรด้วย
อยากได้อะไรอะ
อะไร
ขอให้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ติดโควิดนะคะทุกคนขอให้ผ่านปีหน้าไปได้อย่างปลอดภัย
ถ้า
Okay.
ไปขี้นะ
ครับครับครับ ครับครับ
ขี่รถไป
โอเค แก๊งแมวอ้วนอวยพรให้คุณ peppita หน่อยนะครับ แก๊งแมวอ้วนคุณฟ้าคุณฟ้าอวยพรให้
ให้เรา
อวยพรให้ peppita หน่อยครับ
เดี๋ยวนะ ขอให้มีคนมาดูทวิตเยอะๆครับ
Okay.
ขอบคุณค่ะดีใจจังเลย
ครับผมสู้ๆนะ
อันนี้เขามองกระจกกันอยู่เหรอวะเนี่ย เขาไม่มองหน้ากันเลย
กระจกกันอยู่
โอ้ตายแล้ว
มันจะมีอะไรที่ดีกว่ากระจกนี่นะ
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
กระจก
คุณ peppita
นี่มันอะไร
คุณ peppita
โอ้ยยังไม่ได้เต็มบ้านเต็มเมืองเลย
เล่นเองได้เด้อ
แม่
รูปหัวแมวอ้วนนะ
กูเจอแต่มินเนี่ยนติ มินเนี่ยนเป็นบ่เนี่ย โอ้ยเป็นแต่แสบสิวะมินเนี่ยนตัวนี้
คุณฟ้าคุณฟ้าคุณฟ้า
เมียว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 
แดกบ่ครับ
มันไม่ได้ใช่แมวนะ
แดกบ่ครับ
คุณ peppita ครับ
ภาษา
อุ้ยน่ารัก
สวัสดีครับผู้สาวกินตำบะฮุงนำผมก่อน
หอมหอมแมวอ้วนหน่อยได้ไหมหอมแมวอ้วนหน่อยได้ไหม
มาครับมาครับในห้องนอนผมเนี่ยโอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
ก็ขอให้คุณลูกค้าสุขภาพแข็งแรงมีอายุขัยยืนยาวอย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยอย่าได้ไข้โรคภัยอย่าได้มาก้ำไกลให้มาลายหายสูญนะครับผมก็ขอให้คุณลูกค้ามีความสุขกับปีนี้มากๆนะครับผมถึงแม้ปีที่แล้วจะเป็นแบบทดสอบของเกมแต่ ปีนี้คือเกมจริงนะครับผมก็ขอให้คุณลูกค้าผ่านเกมนี้ไปได้อย่าง
ไอ้หนูเหรอ
อย่างเต็มร้อยได้คะแนนดีนะครับผมปี 2020 23ยังรอพวกเราอยู่นะครับผมก็ขอให้คุณลูกค้าโชคดีนะครับผมขอให้โชคดีโชคดีมีชัยนะครับผมเอียรัชชัยมาเสไปละเจอกัน
ไอ้ตู่ มึงกับกูอยู่คนละโลก ไอ้ตู่มึงกับกูอยู่คนละโลกกูไปแล้ว
ลงไปสิ ลงไปดิไป
ไปด้วย
ไปลงไปเออ
ปีใหม่นี้
แม่หน่อยครับแม่หน่อยครับ
เธอพูดก่อน
แม่หน่อยครับแม่หน่อยครับอวยพรให้คนดูหน่อยครับ
ครับผม สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆนะคะคิด ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาทุกประการค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ2022
อวยพรปีใหม่ให้คนอีสานและคนไทยเบิดประเทศเนี่ย
โอเคโอ้ยคนอีสานติ
อยากได้อีหยังก็เว้าไป
ร่ำรวยๆเด้อครับ สุขสันต์ปีใหม่2022เด้อ ขอให้ลุงตู่ลาออกเร็วๆแม่น้ำ
สาธุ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 
อันนี้
ถูกใจ
ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยเงินทองสวยๆหล่อๆกันทุกคน
ครับอนาคอนด้าครับอนาคอนด้าครับอวยพรปีวันปีใหม่ให้คนดูหน่อยครับอนาคอนด้า
โอเค
สวัสดีครับ FC ทุกคนขอให้ปีนี้ ลุงตู่ไปตายเถอะ
เฮ้ยไม่ได้อวยพรดีๆอวยพรดีๆ อวยพรดี
ๆเดี๋ยวลุงตู่มาบ้านคุณอาใจเย็น ลุงตู่นะครับยกเลิกมาตรา112ด้วยนะครับผมบอกมากครับ แล้วก็เอา พวกนักศึกษาที่ติดคุกนะครับกลับขึ้นมานะครับ
ออกมา
แล้วก็ออกไวๆนะครับ มึงอย่าคิดว่ามึงฟาร์ม item แล้วมึงไปสู้พม่าแล้วมึงเจ๋งนะครับ
ครับผม
แล้วก็มึงอย่าคิดว่ามึง ฟาร์มของมา7 ปีแล้วมึงสู้พม่ามึงเฟี้ยวในคิดตู่
โอเค ก็ขอให้เจอคนที่ใช่นะครับทุกคน ต่อให้เจ็บขนาดไหนก็สู้ๆครับผมตั้งใจเรียนนะครับขอให้หาเงินได้เยอะ
อ๋อ
ก็แบบปีนี้ขอเป็นปีที่ดี
ครับ
ใจ
สาธุสาธุสาธุ
โอ้คุณได้เงียนเหรอ
โอ้ตรวจคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณจะเปิดนะเฮ้ย
อุ้ย
ผม
คุณฟ้า
มันกินได้แค่ตรงนี้อ่ะ ตรงนั้นมันหายอ่ะ
อ๋อ กินได้ครับชนแก้วชนแก้วปีใหม่
โอทีเฮ้ยยืนกิน
มาผมเทให้ผมลิ้นให้
อีงาที โอ้โห
ชนครับ
มันยัดเข้าหน้า
แก้วมีเสียงวะ งบ
ไม่มี
จุ๊บข้ามปีไหมจุ๊บข้ามปีไหม จุ๊บข้ามปีไหม จุ๊บข้ามปี นี่ไงไอ อ๋อไออ๋อฟอฟฟี่เหรอ I love you
เลยครับ
เพราะไม่มีใครชวน แล้วก็ให้เทียนชวนก็ได้ เพราะว่า ฟ้าไม่มี
อุ้ยทำไมมัน โคตรสวยเลยอ่ะ ตากล้องโยชิโนะไปไหนแล้วล่ะ คุณฟ้ามีกล้องปะ
มี
โยชิโนะน่าจะแหลก
แต่
ครับ controller
แต่ผมถ่ายไม่ดีเท่าคุณโยชิโนะ ฮะ อะไรนะ
คุณฟ้าก็มีท่าว่ะ เยส เยส เฮ้ยโคตรเท่ เอาท่าแรกเอาท่าแรก เยโด เยโด โอ้ยท่าก็ได้อ่ะ ถ้าไปเต้นอยู่ในผับจริงนี่ท่าเขาเรียกว่าท่าดูดตีนเขาเรียก ท่าดูดตีน
กวาดให้หมดเลยผมกวาดคนรอบข้างให้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่มันคือท่าดูดตีน มันคือท่าดูดตีน
ตอนนึงหาก่อน
คุณฟ้าใส่ท่าเต้นมาได้ดีมากเลย
อันนี้เขาเซตมาให้อยู่แล้วอันนี้
อ๋อ
เขาบอกว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมันดัดแปลงไหมล่ะ
ว่าได้ดัดแล้วมันห่างเขาบอกว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมันดัดแปลงไหมล่ะ
ว่าได้ดัดแล้วมันห่างเขาบอกว่าดัดแปลงผิดกฎหมาย
แล้วมันดัดแปลงไหมล่ะ
ว่าได้ดัดแล้วมันห่าง มันห่าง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 ว่าได้ดัดแล้วมันห่างเสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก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 เสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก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 เสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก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 เสียงมันกระดังแล้วพอมันแตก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 มันห่าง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 
อย่าไป ฟาดไปพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาฟาดไปเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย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  อย่าไปอย่าไป เอ้าในถ้ำละของพระฤาษีเอ้าในถ้ำละของพระฤาษีมีแต่แมงมีและแมงวันเป็นตาสดันมีแต่แมงวันและแมงวีเป็นตาเงินอีลีมีแต่แมงวีและแมงวันเป็นตาสดันไม่แต่แมงวันและแมงวีมีแต่แมงวันและแมงวีเอ้าในถ้ำละของพระฤาษีในถ้ำละของพระฤาษีและมีแต่แมงวีและแมงวัน เป็นตาสตันมีแต่บางวันและแมงวีเป็นตาเงินอีรีมีแต่บางวีและแมงวันเป็นตาสตันมีแต่บางวันและแมงวีมีแต่บางวันและแมงวีโซโล่โซโล่ เฮ้ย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  เฮ้ย
สวัสดีปีใหม่นะครับ Happy New Year ขอให้มีความสุขนะครับ รู้แล้วว่าใครเต้น
ยาไหม ในถ้ำของพระฤาษีเอ้าในถ้ำละของพระฤาษีมีแต่แมงมีและแมงวันเป็นตาสตันมีแต่แมงวันและแมงวีเป็นตาเงินอีลีมีแต่แมงวีและแมงวันเป็นตาสตันและมีแต่แมงวันและแมงวีมีแต่แมงวันและแมงวีเอ้าในถ้ำละของพระฤาษีเฮ้ยในถ้ำละของพระฤาษีและมีแต่แมงวีและแมงวันเป็นตาสตันมีแต่แมงวันและแมงวีเป็นตาเงินอีรีมีแต่แมงวีและแมงวันเป็นตา สตันมีแต่แมงวันและแมงวีมีแต่แมงวันและแมงวีฟาดไปผู้สาวเอ้ย เฮ้ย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 ชัดเชย อ่ะ จานก่อนว่าไง มาช่วยเพลงนี้หน่อย เชิญเชิญ ขอเสียงสาวๆอายุ
วาดรูปหัวใจกัน
แป๊บนึงไป
ตุ๊บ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  มาลูก เลยนะก่อนไป
ถ้าชอบ อ๋อ บ๊ายบายครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี
เนอะ